ตัวนี้มา ปัง แตกสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะวันนี้มาอยู่ผม ฟีโน่x2TV นะวันนี้ อยู่ผม ฟีโน่ x2TV ไม่ต้องตกใจนะทำไม วันนี้ผมมาเปิดหน้าเหรอครับอ๋อโทรศัพท์ค้าง ไม่ใช่อะไรนะ ทำไมถึงไม่เปิดหน้าอ๋อโทรศัพท์ค้าง มาหนึ่งตัวครับจังหวะนี้เปิดไปหนึ่งทีโอ้
ยิงกันเยอะยิงไม่ใจเยอะตาน
เข้าหัวเข้าหัวครับจังหวะนี้เข้าหัวไปแล้วหนึ่งตัวเจ็บหนักเจ็บหนัก เจ็บหนักครับ
ต้นหน่อไม้ต้นหอมกินมาเลย
เฮ้ยที่ไหนได้กูยังไม่ได้ยิงเลย ยังไม่มีคนมาอีก
กินเงียบ
เฮ้ยมีคนอยู่นะหนึ่งตัว ตั้งไอวอลไปเอ้ย ตัวนี้มาไอตัวนี้มาตัวนี้มาตัวนี้มา ปัง แตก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  แตกแตกแตกไปดิครับ
คน
เดิน
เฮ้ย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  เฮ้ย เนาะ ทูบเป็นตัวผู้บ่ บ่ทูบเป็นตัวผู้
นั่งใส่ ดีเดี๋ยวใส่กางเกงใส่อะไรยิงใส่
แป๊บนึงครับคนดูแป๊บแป๊บ
ไอ้
ว้าว เสียเที่ยวอ่ะเสียเที่ยวอ่ะ
เนี่ยมันออกไปนอกไอ้รอด มัน มัน
ว้าว
มันรอด มันเข้ามาไหม
เยอะ
เดี๋ยวมันเข้า
สวัสดีคนดู 200ล้านคนด้วยนะครับ
ฟังอะไรนะฟังฟังฟัง
วันนี้มาอยู่ผมมอนเดนนะครับแล้วเอ้ยละคนละคนละคน มันลนวะมันลน บ้านผมก็มีตังเป็นร้อยล้านนะ ตอนนี้กิน ข้าวก็กินข้าวจานละล้านนะ บ้านผมกินข้าวจานละล้าน เฮ้ยทำไมมันแตกวะ โอ้มันโปร มันโปรแน่นอนเลยแม่งเอ้ย มันโปรอ่ะ มันโปรอ่ะ
เลยไม่ต้องจับไปจับ จับ
เดี๋ยวกูเอาจริงแล้ว อันนี้ก็ เย็ด
เมนูอย่าเล่นโทรศัพท์ใครให้เล่นล่ะเป็นโน
เก็บหนึ่งเก็บหนึ่งเก็บหนึ่งจังหวะนี้นี่พันยาอยู่เก็บหนึ่ง เย็ดแตกนะแตกนะเอามาแตกนะโคโรนันตีนะ
ให้ดูเหรอให้ดู
เฮ้ยเอวอเอวอเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ฮะ
ใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เฮ้ยหลังหลังระวังระวังเออระวังหลัง ระวังหลังระวังหลัง
เงียบดูเงียบดู
มีสองทางเลย
วันนี้ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำพบกับสินค้ามากมายพร้อมผ่อน 0% นานสูงสุด10
มันแพ้อยู่แล้วมันแพ้อยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันแพ้อยู่แล้ว
เดือนอาทิรถจักรยานยนต์และอุปกรณ์เสริม
มันโดนบุกแล้วมันโดนบุกสองข้างแล้ว
อุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์สำหรับกิจกรรมกลางแจ้ง
ตึงนะ อุ้ยมันใส่ไม่ได้มันใส่ไม่ได้ลบกันลบกัน
วันโหลดแอปแล้วช็อปเลย
ลบกันลบกันใส่เข้าไปดิโอ้โห สวัสดีครับคุณครูวันนี้หนูพร้อมเรียนแล้วค่ะสมุดกันบ้านหนูพร้อมครับวันนี้หนูตั้งใจเรียนครับ เลยนั่งกับคนรู้ใจเรียนยังไงก็โง่สิครับ ส่วนทุกคุณเหรอครับแม่อะไรก็ท่องไม่ได้ ก่อนจะเลิกเรียน ครูบอกว่าจะท่องสูตรคูณ บวกลบคูณหาร ใช่ป่ะร้องงี้ป่ะ
ไม่ใช่ สองไปเถอะ พี่โดนหลังไง
เฮ้ยมีโปอยู่บนฟ้าเอาไม่ใช่มองผิด เฮ้ยอมได้ไงเป็นโน
ทำอะไร
อมไปที่ใส่วัด
เป็นโนเอามานี่ใครให้เอามานี่
หนึ่งตัวหนึ่งตัวจังหวะนี้หนึ่งตัวหนึ่งตัวหัวแตกหัวแตกแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง โอ้โหพี่ก็ไม่อยากจะโม้ว่าพี่มันโหด โอ้โหโหดจริงๆเลย โหดไปไหนวะ โอ้ยโหดจริงๆเลยเรา
ทำด้วยดีกว่า
ลูกซองไปจังหวะนี้ จังหวะนี้โอ้โหรัวๆครับรัวๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้ามีผู้ติดตามถึงหมื่นเมื่อไหร่นะครับจะแจกของนะครับหรือถึงพันก็ได้นะครับ แจกของนะครับ
ไม่ไปออกไป โนจะไปไหน
เฮ้ยมันมีตัวตึงอยู่หนึ่งตัวว่ะ อาดัมมาอาดัมอาดัมเอ้ยไม่ให้มันเป็นชื่อแล้วนี่ว่ะ มันอยู่แถวนี้แหละมันอยู่แถวนี้แหละ เชื่อผมปะเอาอย่าเชื่อแล้วกันเพราะกูหาไม่เจอ
เจโนย่า ซื้อของ
แป๊บนะแป๊บนะ
เจโน
มันหายไปไหนวะ
นี่มันอยู่ข้าว
เกินไปเปล่าเกินไปเปล่า
กินกับโรงเรียน
เฮ้ย เกินไปเปล่าครับ กูเจอแล้ว เจอแล้วซ้ำเปื่อย เจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยววิ่งไปเดี๋ยววิ่งไป เฮ้ยของไม่ได้เราตัวเนี้ยอยู่ไหนอยู่ไหนก็มาดิครับเอ้ย มันอยู่ข้างใต้มันอยู่ข้างใต้โอ้ ชนะแล้ว ชอบไปคลิปนี้แพ้ลา ไม่ว่ามาจะเหลือที่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะว่าไปแล้ว